ปกติแล้วกระดุมผ้าแบบนี้ เราจะต้องไปที่ร้านเพื่อขอให้เขาปั๊มกระดุมให้ เขาจะมีเครื่องสำหรับปั๊มกระดุมผ้าโดยเฉพาะ แต่ถ้าเราตัดเสื้อผ้าใส่เอง อยากได้กระดุมผ้าเพียงไม่กี่เม็ด แค่มีเศษผ้ากับกระดุมอะไรก็ได้ที่มีอยู่แล้ว เราจะตัดผ้า โดยเผื่อผ้ารอบกระดุมประมาณหนึ่งเซน แล้วทำการเนาโดยรอบ ใส่กระดุมไว้ด้านในแล้วดึงรูด เนารอบๆเพิ่มอีกนิดให้ผ้าห่อกระดุมเอาไว้ แล้วเราก็จะสอยพันไปมา ทำไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บริมผ้า เท่านี้ก็ได้กระดุมผ้าแบบ Diy เอาไปติดกับเสื้อได้เลย